หิมะโปรยเป็นละอองมองแล้วเศร้า ความเหน็บหนาวแทรกเข้าเราร้าวฉาน อยากแข็งแกร่งดังดอกเหมยที่ทนทาน ไม่สะท้านหิมะหนาวร้าวรานใจ บรรยากาศข้างทางขาวเต็มไปหมด แต่ดูสวยงาม แต่หนาวจับใจ
พนักงานห่อผ้าครับพนักงานฮะ
เอ้ย อยู่ใคร
<laughs> คลุมผ้าต้นไม้ครับ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ตาย ต้นไม้ไม่ตาย แต่ตอนนี้คนจะตาย โอ้เบิ่งดากมีอังโก <laughs> หนาวหนาวเราโชว์ดาก ลูกแม็กแล้วก็เงียบ เงียบสนสนสน ปั๊บ นี่เด็กใหม่ครับ เด็กใหม่ โอ้เย็นมือแท้วะ ตอนนี้เราเก็บรายละเอียด แก้หนาว แก้หนาวแม่นแนวนี้เด้ โอ้ย มือแข็งหมดแล้ว นี่ เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ห่อผ้าต้นไม้กันสโนว์บ่ให้ต้นไม้ตาย แต่ตอนนี้คนกำลังสิตาย เย็นมือ
You outside go.
<laughs>
Outside too big.
แล้วคือว่าเอาข่าวข้างเดียว อืม
I don't know. Maybe have one over there.
No more แล้วก็เย็บนะครับ เย็บ ปัก นี่ อีกดอกอีกดอกอีกดอก อีกดอกอีกดอกอีกดอก
Down there, down there. Yeah.
เฮ้ย one two three fuck <laughs> โอ้เอียงคือคนเมาเหล้าแท้
เฮ็ดอีหยังของเราเฮ็ดผู้ใดเราเฮ็ดแนวนี้
ลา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  beautiful ให้เราเองเนอะหมดซอยดิ ยังปะ อังบึงไอ้ดึงเงิน
โอ้ ตัวแข็งอยู่เด้อ
ผมนึ่งบ่ ค่าตัวผมนึ่งสิ ห้องน้ำมาตุนเนี่ย มือปัว นี่ ถ้าผ่านไปปีนี้ก็บ่ต้องคุ้มบ่ต้องห่ม ต้นไม้คือชีวิต beautiful beautiful no
No.
Oh no professional
That's it.
ชัวร์ ต้อนรับสมาชิกใหม่ มาจากแดนไกล
นึงอ่ะให้มันแถน่ะ ใช่ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
ดึงดึงดึง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยอย่าเฮ้ยเฮ้ยอย่าเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวปืนให้เรา
โอ้เราจะขอจับมือจะหนึ่งนะ
บ่นั่นเดี๋ยวปืน
สาม สอง หนึ่ง action.
Okay. Yeah.
สบาย งานสบายรายได้ดีมีที่ไหน งานนอนครับนอน
ยูทูบบอก
คนหนึ่งเฮ็ดงานคนหนึ่งนอนเออสบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้ง เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ฝากด้วยนะครับ นนท์คนหน้าปัว